คุณผู้ชมเคยแบบเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้แหละผมพร่ำไปอย่างนั้นแหละโอเคนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับยูฟูโรบอททีวีไม่ในเกม Roblox นะวันนี้ก็ใน map Rocket Arena นะครับคุณผู้ชมอาจจะคิดว่า map นี้มันคือ map อะไรมันคือ map อันนี้มันคือ map กับมันคือ map เก่าของ Roblox อะแต่ว่ามันไม่ใช่ map แรกนะเพราะผมหาไม่เจอ <laughs> เป็น map เก่าของ Roblox ที่โคตรจะเก่าที่ผมหาได้นะที่ผมหาได้แต่ map แรกของ Roblox ผมไม่รู้ คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมดูช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้ไปอัดแน่นอน คือผมจะมาอัดเกมผมจะมาอัด map นี้ มาดูว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างไป โอเคเปิดมาด้วยการดีดเลยใช่ไหม อ้าวค้างด้วย อ้าวแหลกด้วยใช่ไหม เอาจะตายแล้วนะใช่ไหม เดี๋ยวให้เราตั้งตัวก่อนสิให้เราตั้งตัวก่อนให้เราตั้งตัวก่อน มันเหมือนแบบอันนี้มันเหมือนแบบนั้นอ่ะผมจำได้แต่รูปอะแต่มันจำภาพไปได้ แต่แค่มันนี้เนี่ยใครมาทำนี้ ตาย
Nope.
ตายหนึ่งสวยพี่สวยเอ้าไม่ตายเหรอ อีอึดจังแหวทำไมครูผู้หญิงนี่อึดจังเลย เอ้ยสังเกตดูดีระเบิดนี่ยังเป็นกลุ่มสีแดงอยู่เลย ถือว่าแสดงความเก่าที่สุดยอดมาก ขนาดเจ็ตแพ็กยังใช้ไม่ได้เลย แล้วมีของอะไรใช้ได้อีกบ้าง มีกำแพง อู้คิดถึงเลยอ่ะคิดถึงแบบยุคเก่าที่เคยเล่นอ่ะ เห็นแล้วยายคุณผู้หญิงกำลังจะทำอะไรเรา ดูสิคุณผู้ชมบาเรียยังเป็นสีแดงอยู่เลย โคตรเก่าอ่ะโคตรเก่า เห็นแล้วยาย โอ้ยแรงชิบหาย ทำระเบิดมันไม่น่าแรงขนาดนี้นะ ทำไมมันแรงขนาดนี้วะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปหาคุณผู้หญิงก่อน คุณผู้หญิงที่จะตีเราตอนต้นเกมเมื่อกี้ตอนต้นคลิปอะ นั่นไงคุณผู้หญิงเห็นล็อกใจ โอเคนะครับก็สมควรจะแวแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับส่วนวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ทำไมเพลงไม่ขึ้นวะ อ๋อลืมไปลืมขายของ ยังไม่รู้เลยว่าจะขายอะไร ก็จบเถอะ